โอเค นี่สวัสดีครับ นี่ตัวนะครับเราเตอร์ Wi-Fi นะครับของ Tenda นะครับเป็นมือ2นะครับก็ มี3เสานะครับเสานี้ก็เสาละ3 dBi นะครับ3ต้นนะครับก็มือ2ก็สภาพก็ตาม นี่ครับเสานี้อาจจะงอนแง้นหน่อยครับผมซื้อมาราคา300 บาทรวมส่งครับ นี่ครับอุปกรณ์เขาก็แบบครบชุดนะครับมี Tenda ครับ นี่พาสเวิร์ดเขานะ นี่มีพอร์ตนะครับ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็มี USB 3นะครับแล้วก็มี ตัวอินเทอร์เน็ต มีช่องเสียบแลน4พอร์ตนะครับ โดยแบ่งเป็นช่อง WAN 1พอร์ตนะครับแล้วก็ช่องแลนนะครับ3พอร์ตนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ ให้มา3พอร์ตเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าและการ config ครับ นี่อะแดปเตอร์ครับ โอเคพอร์ตก็เป็นพอร์ต 3.5 มิลนะครับ โอเคก็เวลาเซตก็เสียบที่พอร์ต นะครับพอร์ต1ครับแล้วก็เสียบปลั๊กต่อเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับผมทำการต่อเรียบร้อยครับก็เอาช่องนะครับพอร์ตตัวนี้ครับพอร์ต WAN ครับ พอร์ต WAN ต่อเข้ากับตัวสวิตช์นะครับ ผิดนะครับเดี๋ยว เป็นช่องกัน ช่องพอร์ต WAN แบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ มีพอร์ต WAN นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับตัวเราเตอร์หลักนะครับเดี๋ยวเรามา test speed ดูนะครับ โอเคก็ รอเลขหนึ่งขึ้นนะครับเพื่อตรงนี้นะ ตัวนี้ครับเป็นเราเตอร์ของ 3BB นะครับเป็นรุ่น AX นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ 3BB นะครับเป็นรุ่น HG 8145X6 นะครับตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi AX นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ speed ดูครับเดี๋ยวผมจะไป test speed ที่ชั้น 2 ด้วยครับว่า เราเตอร์รุ่นเก่าๆขนาดนี้แล้วก็จะมา ทดสอบกับตัว Wi-Fi รุ่น AC ของ Tenda ที่ว่าแรงๆเนี่ย ว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่าครับ
โอเคครับหลังจากต่อแล้วครับก็มาดูที่ตัว IP ครับว่า เราได้ IP เป็นวงไหนครับ ครับผมทำการปิดนะครับ Wi-Fi ก่อนครับ ก็มาดูที่ status นะครับ ก็เป็น IP ที่เราได้คือมันแจกมาครับเป็นวง 192.168.0.154 ครับก็ทำการ นี่ gateway คือตัวนี้ครับ 168.0.1 นะครับแล้วก็ เข้าเว็บนะครับ ปิดนะครับ มาแล้วครับยากในการดาวครับ ก็ การกดสตาร์ทก่อนนะครับ ก็เสียบสายแลนนะครับ ก็ continue ซึ่งนะครับเราเสียบสายมาก่อนเรากด complete ก่อน ก็ตั้งชื่อนะครับ ตามนี้แล้วก็ password นะครับ ก็เลือกเป็น Thailand นะครับ ชื่อไฟล์ตัวนี้เป็นตัว 2G นะครับ ก็ ใส่ password นะครับ นี่คือค่า default มันครับแล้วก็ใส่ไป ง่ายครับ เว็บครับ อัพ password login คำถามนี้คืออะไร ใส่ไปก่อนนะ ได้ ต้องจำ password ให้ดีๆนะครับเดี๋ยวผม หายครับหายต้อง reset ใหม่ครับต้องจำนานบางฝั่งนิดนึงครับ เพราะมันตั้งชื่อให้โดยอัตโนมัติแล้วตรงนี้นะครับ ก็เข้านะครับ password นี้เราทำเป็นแบบนี้ครับ โอเคมาเรียบร้อยครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของตัว Tenda ครับ AC นะครับ AC 15นะครับ AC 1900 ครับแล้วก็ปรับสัญญาณมา2คลื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเมนู ฝั่งซ้ายเป็นเมนู select นะครับแล้วก็ เลือกที่เลือกครับค่าตรงนี้ SSP Static นะครับ SSP เราต้องรับค่ามาจากช่องพอร์ตแลนนะครับ ไม่มีนะครับ หน้าตาของ Wi-Fi นะครับ เรา Wi-Fi ละตัวนะ นี่ใส่ PPPoE ครับ แล้วก็ใส่ตัว IPP ก็ได้นะครับ ก็มี SSP นะครับอันนี้ขั้นเอาสายมาจากพอร์ตแลนของตัวเราเตอร์หลัก ที่ Wi-Fi เลยครับผม ที่เราตั้งไว้ครับ ก็ Wi-Fi ตู้ ถ้าเปิดปุ๊บเราจะมีการตั้งเวลาปิดเปิดของ Wi-Fi ครับ Wi-Fi Repeater คือตัวโหนดนะครับ พอร์ตแลนของ Wi-Fi คือธรรมดา ครับ คือ ธรรมดาสัญญาครับเป็นเรื่อง Wi-Fi Repeater มีชื่อมากมายเลย หลายที่ต่างๆ ตรงนี้ Channel Band ก็เป็น Thailand ครับ โอ้นี่เป็น 2G ครับ นี่เป็น 5G ครับ ก็ เปิดตรงนี้ครับ นี่ครับกดเซฟ โอเคมาดู Signature ครับ ได้ ก็คือปรับสูงสุดนะครับ ตัว VPS ก็คือการเปิด นะครับการทำปุ่ม VPS คือการจับ นะครับจับตัวมือระหว่างสมาร์ทโฟนครับแล้วก็ตัวเราเตอร์ครับโดยใช้บลูทูธ ครับมีเสากลางครับ มีพวก Guest Network ครับ Guest Network ก็คือถ้าเปิดปุ๊บนะครับ ก็คือให้คนนะครับให้แขกนะครับหรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปเข้ามาใช้งานนะครับ ที่ไม่ต้องล็อกอินครับ Smart Power นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปิดนะครับปิดตัว เราเตอร์ครับ เมนูไม่มีอะไรมากครับตรงนี้นะครับคือเป็นการเปิดไฟใช้เป็นตัวพอร์ต USB ด้านหลังครับ นะครับเราไม่ต่อครับ นี่ก็เปิดการสื่อของแชร์ พวกไฟล์ต่างๆครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไฟล์ตัว GSM ก็มี ระดับ GSM ก็มีตัว P2P ครับ ก็ทำการเซต PPPN ต่อไปก็มีตัว L2TP ก็ ไปครับ นี่ครับก็มีตัวคือ Advanced มีตัวนี้ ก็ ตัวนี้ เป็น Internet มันต่อไปที่เครื่องคอมแบบนี้นะครับว่าสามารถที่จะให้ ดูครับตัวนี้ ให้ สามารถที่จะ control ควบคุมนะครับ ลูกหลานได้ครับเราลองกด action ดู ก็จะมาอะไรตรงนี้ตัว edit นะครับ action นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบอกว่าลูกหลานสามารถใช้เน็ตในช่วงไหนบ้าง ใช้นี่ก็มีครับอยู่ได้ ก็ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรครับที่เราจะให้ทุกท่านดูก่อนว่า ตัวนี้คือ ครับเรื่องของ การ ควบคุมลูกหลานนะครับ IP ลูกหลานนะครับกดออกไปนะครับ ต่อไปเรื่องของ bandwidth นะครับ เรากดเปิดปุ๊บนะครับก็จะสามารถ กำหนดนะครับ bandwidth ของเครื่องแต่ละเครื่องได้นั่นเองนะ ดาวน์โหลดเท่าไหร่ครับถือว่า เมนูของตัว HP Tenda ตัวนี้ถือว่าครอบคลุมนะครับประมาณนี้ ตัว Smart List นะครับ ก็ LED นะครับ ว่าขึ้นตัว เราเตอร์ครับว่ามีขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นก่อนครับ ตัว Tenda Cloud นะครับ ลองเปิดดูครับ ก็มีสแกนโลโก้ตรงนี้ครับสามารถที่จะ สแกนสมัครนะครับแล้วก็ใส่เป็น Cloud นะครับติดเพื่อเป็น DNS ได้นะครับ โอเคสามารถ Connect ผ่านตัว Cloud มาที่เราเตอร์แบบนี้ได้นะครับ ตัว บันทึกสิ Remote Web นะครับ เปิดปุ๊บก็ เป็นพอร์ต IP ที่เราต้องการรีโมทครับ ปิดก่อนนะครับ DDNS นะครับดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี No IP มี332มี D1S นะครับ DD DD DNY DNS นะครับ ก็ทำการสมัครซะต้องการใช้ครับ Virtual Server นะครับ Virtual Server ก็คือการ ครับ forward port นะครับ forward port นี่คือภายในนะครับ อันนี้คือภายนอกครับภายนอกมาอะไรครับไปภายในเบอร์นั้นครับมีพอร์ตครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับที่มีมาให้นะครับ ก็ สามารถ manual ได้นะครับก็จะไม่ใช้นะครับ DMZ นะครับลองเปิดดู ก็ทำการพวก dim zone นะครับ ว่ามีอะไรนะมาตัว UPnP ครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะ มี IPTV นะครับลองเปิดดูครับเปิดดู ตัวนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะแยกระหว่าง ตัวแพ็กเกจ ของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ของ Smart IP นะครับ แล้วก็ ไม่ใช้ครับ ก็มาดูที่ Setting นะครับ มาดูที่ตรง System นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการบอกรายละเอียดของ Network ครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับ เรามาดูที่ login password นะครับทีนี้ที่เราสร้างไปเริ่มต้นครับเราทำการปิดไปเลยนะครับ มาใน setting นะครับ นี่คือการทำ set IP นะครับ ก็ วงของเราครับ แจกจ่าย DHCP นะครับ ก็1วันนะครับในการ list time ตัวนี้ผมมั่นใจนะครับ ว่าเกิดว่าอะไรนะ โอเค ก็ทำการปิดไปก่อน นี่ครับการ set WLAN นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการเซตว่า ให้ automatic ขนาดไหนครับนะมี speed full นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็มี reboot นะครับ นี่อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ นี่อัปเกรดแบบออนไลน์นะครับ นี่อัปเกรดแบบ เลือกไฟล์นะครับ Backup and Restore นะครับ แล้วก็มีส่วน Reset นะครับ ไม่มีครับ เราไม่ Reset นะครับ System Log นะครับ ก็ยังมีอะไรขึ้นครับ Auto Maintenance นะครับ ก็ Auto Reboot ครับ แล้วก็มีตัวของ Time Sleep นะครับ โอเค ก็ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวคนทำการ test speed ให้ทุกท่านดูนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ โอเค